สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไต้หวันนะฮะ อยู่ที่เมือง Kaohsiung วันนี้เป็นวันแรกครับ หน้าร้อนช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ อากาศพอๆกับบ้านเราเลยประมาณ เอ่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศา มีแดดอ่อนๆ นะฮะ แล้วก็เมือง Kaohsiung เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองที่เกี่ยวกับศิลปะ เราก็จะเห็นพวกงานอาร์ตต่างๆอยู่รอบเมือง รวมถึงเป็นพวกเอ่อรูปปั้นต่างๆเหล่านี้ด้วยนะฮะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ มากับภรรยานะครับ
เลื่อนขั้นแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรียกภรรยาแล้ว เมื่อก่อนเรียกน้องป่านธรรมดาแบบนี้ นะครับ
เดี๋ยวนะ
ก็ตอนนี้
อันนี้คือชาเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารทานกันมื้อแรกที่ไต้หวันเป็นร้านเอ่อประมาณเป็นร้านร้านร้านเป็ดนะครับ
อืม
ที่เป็นร้านมิชลินนะครับ ชื่อว่าร้านดักเซนนะ เดี๋ยวไปตามแมปนะครับ ดู เอ่อ two person ร้านนี้นะครับ ร้านดักเซนนะครับ เป็นร้านเป็ดที่ได้รับความนิยม และก็มีชื่อเสียงในด้านเมนูเป็ดที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อย จุดเด่นของร้านเนี่ยก็คือการปรุงเป็ดให้มีรสชาติที่เน้นความสมดุลระหว่าง รสหวานเค็ม แล้วก็จะมีเมนูหลักๆที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบ เช่น เป็ดย่าง เป็ดพะโล้ เป็ดทอดนะครับ รวมถึงข้าวต้มเป็ดด้วย แล้วก็ข้าวเป็ดนะครับผม ก็ได้ลองมาสั่งดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาก็ ลองแวะมาทานกันดูได้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเฉยๆนะ อาจจะไม่ได้ถูกปากทุกคนนะครับ เกาเหลาเป็นไงคะ อันนี้เหมือน อันนี้เลย ซอสหมูแดง
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
เต้าเจี้ยว ใช่ไหม
ไม่ใช่พริกดอง
พริกดองเหรอ กินกับเป็ดเข้าไหม
ที่เหมือนบ้านเราอ่ะ
เหมือนเลยปะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ที่นี่ได้มิชลินไกด์ด้วยนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนเวอร์ชั่นปั่นอะแต่ที่เราซื้อกลับจากจีนมันเป็นเวอร์ชั่นแบบสับ
ครับ หลังจากทานมื้อแรกในเกาสงนะครับ เราไปต่อกันที่สถานที่ท่องเที่ยวถัดไปนะครับ วัดซานเฟิง เป็นวัดเก่าแก่และก็มีชื่อเสียงในเมืองเกาสง ตั้งอยู่ในเขตนะครับซานหมินนะครับวัดนี้เป็นวัดลัทธิเต๋าผสมผสานกับความเชื่อพื้นบ้านของจีนนะครับ มีเทพเจ้าสามฟงแล้วก็เป็นเทพประธานนะครับ ซึ่งชาวบ้านนิยมมาขอพรเรื่องสุขภาพการงานแล้วก็ความปลอดภัย จุดเด่นของวัดเนี่ยคือสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่งดงามนะครับ มีหลังคาประดับมังกร แล้วก็ลวดลายสีทองที่วิจิตรนะครับ เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ศรัทธานะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะครับ แวะมากันได้นะ มันคือน้ำอะไรนะคะ
มันคล้ายๆกับเฉาก๊วยอะ
หรอ เป็นอะไรนะ หญ้านางฟ้า
อืม
อร่อยไหม ร้อนไหม
เฉาก๊วย
เย็นไหม
เย็น
อ๋อ เย็นก็ยังดีเนาะ ให้ชื่นใจหน่อย
เฉาก๊วย
คือเฉาก๊วยเลย
เฉาก๊วยสีเขียวอ่ะเฉาก๊วยสีเขียว
เฉาก๊วยสีเขียว
อืมเนาะ อืม อร่อย
<laughs> ชื่นใจไหม
อืม
ออกจากวัดซานเฟิงนะครับ เราก็เข้าที่พักกันนะครับ ก็ ช่วงที่ไปเนี่ยเป็นช่วงกลางปีนะ กรกฎาสิงหาที่ไต้หวันเนี่ยอากาศร้อนถึงร้อนมากเลยนะ ร้อนกว่าบ้านเราอีกนะครับ ก็นอนพักอยู่ในห้องพักนะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจนมืดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของห้องพักของเราในคืนนี้นะครับ หลังจากที่นอนเราพักเอาแรงกันอยู่ที่ห้องนะฮะประมาณสามชั่วโมงตอนนี้ตอนกลางคืน เราก็เดินไปกันที่ตลาดลิ่วเหอที่เป็นตลาดนัด night market ที่มีชื่อเสียงของเมืองเกาสงนะครับ
เพราะมันไม่มีที่อื่นแล้ว
เพราะไม่รู้จะไปไหนอ่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า
มันมีที่เดียว
ใครมาไต้หวันแล้วไม่ได้มาเดินตลาดกลางคืนเนี่ยไม่ได้มาเช็คอินที่ตลาดกลางคืนก็เหมือนไม่ได้มานะครับโดยปกติแล้วไทเปเนี่ยมันก็จะมีหลายตลาดเนาะแต่ว่าพอเรามาเกาสงเนี่ยรู้สึกว่าเมืองก็เป็นเมืองเงียบๆเนาะ แล้วก็วันนี้แดดค่อนข้างแรงทำให้แบบโอ้โห เพลียเหมือนกันนะเลยต้องนอนไปตื่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตลาดลิ่วเหอเนี่ยมีอะไรน่ากินบ้าง อ่า บรรยากาศถนนคนเดินนะคล้ายๆถนนคนเดินโต้รุ่งหัวหินแล้วก็จะมีที่นั่งตรงกลางด้วยนะฮะ สำหรับให้คนซื้อของมาทานกันได้
เฮ้ยแต่ราคาก็ ก็เอาเรื่องนะ
มันอาจจะเป็นต้นทางหรือเปล่าเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงกลางน้องปานบอกว่าราคาก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็คือไม่ได้ถูกอ่ะ
ก็นะแปดแปดแปดสิบร้อยหนึ่ง ก็จะมีบรรยากาศร้านค้าสองข้างทาง แล้วก็มีการตั้งโต๊ะตรงกลางสำหรับให้ซื้อมานั่งทาน นะครับ ถนนคนเดินลิ่วเหอนะครับเป็นหนึ่งในตลาดกลางคืนที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมที่สุดในเมือง Kaohsiung ถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านอาหารและก็บรรยากาศตลาดแบบไต้หวันแท้ๆนะครับ จุดเด่นของถนนคนเดินนะครับลิ่วเหอเนี่ยก็เป็นตลาดกลางคืนเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ขายพวกอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดังหลากหลายนะครับ เช่นพวกหอยนางรมทอด ปลาหมึกย่าง ชานมไข่มุกต้นตำรับ แล้วก็จะมีพวกสินค้าอื่นๆ เช่น ของที่ระลึกเสื้อผ้าของเล่นบรรยากาศคึกคักปลอดภัย เหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยนะครับ คนที่อยากลองชิมอาหารท้องถิ่นของไต้หวันเนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับการมาที่นี่นะครับ
เขาขายกำละ กำละหนึ่งดอลลาร์แหละ เพราะว่ามันร้อยหกสิบกรัมใช่ปะมันสองร้อยแต่ว่าเขาฟรีอีกสี่สิบกรัม ก็เป็นสองร้อย อืม อืมเค็ม
อร่อยไหม
อร่อยนะ แบบเค็ม
เป็นเนื้อเนื้อหั่นเต๋า
ไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อน เค็มนะ แต่อร่อย
อืม กินกับเบียร์นี่โอเคเลย แพ็กเกจจิ้งน่ากินมาก พี่ชอบอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ ดีไหม ดีเนาะ กินง่ายอ่ะ
แต่เขาพวกเขากินง่ายกว่าบ้านเราเยอะเลย
อืม
คือเขาตุ๋นมาแล้ว
ทำข้าวโพดให้ไม่มีรสข้าวโพด
อืม แต่มาม่าชอบนะ มาม่าว่ามาอร่อย
โอ้ ตรงนี้จะมีโต๊ะนั่งให้ยืนกินแบบเป็นบาร์ๆด้วยนะ ที่นี่ก็ยังมีน้ำมะระด้วยนะ มะระปั่นเหมือนที่ไทเปเลย เธอเคยกินไหมน้ำมะระ โอ้โห
อ๋อ เห็นไหมน่ากินไหมมาเห็นลุงเขากิน มาเห็นลุงเขากิน ชานมไข่มุก อืม อร่อย
อร่อยไหม และนี่คือจุดเช็คอินของเมืองเกาสงนะครับ Dome of Light อยู่ในบริเวณสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ ฟอร์โมซาบูเลวาร์ดนะครับ ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปกับโดมนี้นะฮะ ต้องบอกว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของเมืองเกาสงนะครับผม จุดนี้คือจุดที่ทุกคนที่มาเกาสงจะต้องแวะมาเช็คอินนะครับ Dome of Light นะครับ ก็คือผลงานศิลปะกระจกสีขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในสถานีฟอร์โมซาบูเลวาร์ดนะครับ ถือเป็นหนึ่งในงานศิลปะกระจกสีที่ใหญ่ที่สุดในโลกออกแบบโดยศิลปินนะครับ นาซีซัสที่เป็นชาวอิตาลีอเมริกันนะครับ โดมแห่งนี้เนี่ยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามสิบ เมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า หกร้อย ตารางเมตร ใช้กระจกสีมากกว่า สี่พันห้าร้อย ชิ้นนะครับ แนวคิดของงานนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ ธีมหลักก็คือน้ำดิน แสง และก็ไฟนะครับ Dome of Light เนี่ยไม่เพียงเป็นศูนย์กลางของระบบไฟฟ้าในเกาสงนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตความหวัง แล้วก็พลังแห่งมนุษย์ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ถ่ายรูปยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยครับ เกาสงนะครับ นอกจากจะเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของไต้หวันแล้วนะครับ ยังเป็นเมืองท่าที่สำคัญทางตอนใต้ของประเทศ มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการพาณิชย์ระหว่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในด้านการค้าทางทะเล และก็อุตสาหกรรมต่างๆ เมืองนี้เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งทางธรรมชาติและก็วัฒนธรรมนะครับ ที่เนี่ยมีศูนย์ศิลปะที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆ แล้วก็เป็นที่ที่นักเดินทางนะครับจะต้องมากันเลยนะครับ ที่เนี่ยชื่อว่า Pier ทู Art Center นะครับ เป็นศูนย์ศิลปะร่วมสมัยชื่อดังนะครับ เป็นสถานที่ที่ผสมนะครับศิลปะสถาปัตยกรรม แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างลงตัว จนกลายเป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมของเมืองนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยตรงเนี้ย Pier ทู Art Center เป็นโกดังเก็บสินค้าเก่าของท่าเรือที่ถูกปรับปรุงใหม่ ให้เป็นพื้นที่จัดแสดงงานศิลปะ แล้วก็เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับเป็นต้นมา จุดเด่นก็คืองานศิลปะกลางแจ้งที่มีประติมากรรม และก็ศิลปะแบบ installation ขนาดใหญ่นะครับ กระจายอยู่ทั่วพื้นที่นะครับ เช่นหุ่นยนต์เหล็ก ผนังเพ้นท์โครงสร้างที่แปลกตานะครับ แกลเลอรี่ และก็นิทรรศการหมุนเวียนจะจัดแสดงงานศิลปะจากทั้งศิลปินไต้หวันและก็ต่างชาตินะครับ มีร้านกาแฟ ร้านหนังสือ ร้านคราฟต์แล้วก็มีพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ให้เดินเล่น ถ่ายรูปช้อปปิ้ง แล้วก็พักผ่อนนะครับ กิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีพวกคอนเสิร์ตนะในบางช่วงเวลา แล้วก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปอยู่เป็นประจำนะครับผม ถ้าถามว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับใครก็คงจะเหมาะกับคนรักศิลปะนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวสายถ่ายรูปฮิปสเตอร์นะครับ ครอบครัวที่ต้องการเที่ยวแบบชิลๆ ก็จะมีอะไรให้ดูหลากหลายนะครับ ต้องบอกว่า Pier Two Art Center เนี่ยไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ศิลปะธรรมดานะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่มีชีวิตที่เปลี่ยนโกดังอุตสาหกรรมให้กลายเป็นศูนย์รวมจินตนาการและก็แรงบันดาลใจ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเกาสงครับ
ทุกคนเดินเดินอยู่ก็มาสะดุดตากับเจ้ารูปปั้นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าคนนะ แต่ว่าหน้าคนเนี่ยอยู่บนอวัยวะเพศของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วพอเราเดินออกมานะ เราจะเห็นว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง สีแดง ที่เหมือนกำลังจะต่อสู้ กับลุงคนนี้อยู่ที่มีอาวุธเป็นไม้ม็อบนะครับ ต้องบอกว่า <laughs> แปลกดีนะฮะ
สถานที่ท่องเที่ยวในเกาสงไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยจะขอแนะนำในส่วนที่เป็นศิลปะแล้วก็อาหารการกินนะฮะ ใน อี พี หน้าเดี๋ยวพาไปพบกับธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่อุทยานที่น่าสนใจนะครับ ในเขตเมืองเกาสงนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ ใน อี พี หน้าไว้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ